เหตุสมปรารถนา ทุกคนอยากสมปรารถนา ธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรมสี่ประการนี้หาได้ยากในโลก แต่จะได้มาได้ยังไง พระพุทธเจ้าให้ทำศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ห้าตัวนี้ถ้าโยมสร้างเหตุปัจจัยห้าตัวนี้ ปรารถนาอะไรได้หมด นะ ศรัทธาคืออะไรพระองค์ชี้ไปที่ศรัทธาในตถาคต ศรัทธาสัมปทาโยมต้องเชื่อการตรัสรู้ของศาสดาตัวเอง เรานั่งในที่นี้ชาวพุทธกันหมดแต่เชื่อมั่นไหมว่าศาสดาเราตรัสรู้จริง พระพุทธเจ้าบอกพระองค์ตรัสรู้เก่งกว่าเทวดาพรหมทั้งหมด ดังนั้นโยมจะวิ่งไหว้ เทพพรหมที่ไหนอีกไม่ต้อง ถ้าโยมยังวิ่งไหว้เทพพรหมที่ไหนแสดงว่าโยมยังไม่เชื่อว่าพระเจ้าเก่งที่สุด ศรัทธาสัมปทาตก ศูนย์ไม่ผ่าน นะ นี่คือข้อแรก เชื่อการตรัสรู้ของพระเจ้าและพระเจ้าประกาศเลยท่านเก่งที่สุดในโลก เก่งกว่าพรหมเทวดาทั้งหมดพรหมเทวดายังไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ตถาคตพ้นแล้ว นะ อ่า นี่โยมต้องเชื่อตรงนี้ศรัทธาตรงนี้ และศรัทธาในคำสอนที่ออกจากปากของท่าน ศรัทธาในการตรัสรู้แต่ไม่เชื่อคำสอน ไม่ใช่นะ เชื่อแค่ตรัสรู้แต่คำสอนท่านสอนมาไม่เชื่อไม่ใช่ เชื่อในการตรัสรู้และเชื่อคำสอนของตถาคตนี่ศรัทธาสัมปทา สอง ศรัทธาศีล ชี้ไปที่ศีลห้า นะศีลห้าโยมให้ดีเอาแค่ห้าข้อพอแล้ว นะเพียงพอต่อการเป็นโสดาบัน ศรัทธาศีลสุตตะสุตตะ คือคำของตถาคต พุทธวจนะ สั่งสมให้มาก สี่จาคะ เสียสละแบ่งปัน ทานนั้นจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามจะน้อยจะมากไม่เกี่ยว วางจิตถูกไหม โยมให้น้อย นะแต่วางจิตหวงแหนตระหนี่หวงกั้นผิดอีก หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมผิดอีกให้มากเรามีมากให้มากแต่หวังผลผิดอีก นะ บรรลุธรรมไม่ได้อีก วางจิตให้ถูกจาคะสัมปทา นะ นั้นเมื่อเรามีจาคะถูกต้องแล้วนะศรัทธาศีลสุตตะจาคะ สุดท้ายปัญญา ปัญญามีสองมุมหนึ่งละนิวรณ์ห้า สองเห็นอริยสัจสี่ พระองค์บอกว่าปัญญาคืออะไรคือการเข้าไปเห็นสัจจะ แห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นไหมว่าอารมณ์ในใจเราเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ วันวันหนึ่งเนี่ยโยมสุขกี่ครั้งทุกข์กี่ครั้ง วันแค่วันเดียวนับไม่ถ้วนแล้วสุขทุกข์ ถ้าเรามองใจเราอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเกิดเดี๋ยวสุขดับเดี๋ยวทุกข์เกิดเดี๋ยวทุกข์ดับ ดูอย่างนี้เรื่อยๆแล้วอย่าไปเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสุขเวทนาและทุกขเวทนา ราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยจะถูกละไปสังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้า นะ นี่เอาสังโยชน์ห้าให้ได้ก่อน ง่ายๆคอยทิ้งสุขทิ้งทุกข์อย่างเดียวสุขเกิดขึ้นมาปุ๊บรีบวางทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บรีบวาง ใครวางได้เร็วดุจกระพริบตาพระองค์เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศตรัสไว้กับอานนท์ บอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ โยมทิ้งอารมณ์ให้เร็วให้เร็วพอใจมาไม่พอใจมารีบวางแล้วอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ นะ ห้าเหตุปัจจัยนี้ใครทำพระศาสดาของเรายืนยันว่า นี้คือเหตุปัจจัยเพื่อการสมปรารถนาของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์จะสมปรารถนาด้วยการสร้างเหตุปัจจัยห้าข้อนี้ โยมไม่ต้องไปบนไม่ต้องไปบวงสรวงไม่ต้องไปบู